เมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาหนึ่งตัวแล้วก็จางไปสองตัวนะครับพี่ได้ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวนะครับผมบอกแล้วว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับตัวเน้น สิบ เค ที่วางไว้สองตัวนะครับก็มาครบและรวมถึงชุดต้องการสามอีกหนึ่งชุดครับก็มาเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่เล่นทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับแนะนำเลยนะครับทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไม่อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอด เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนและในทางในครอบครัวครับผมจะเน้นให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนครับก็ตัวนี้ สิบ เค ที่วางไว้ในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมาสี่วันติดๆแล้วนะครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านแมนซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านด้านอาร์เซนอลครับคุณครับให้มองทำเยือนอาร์เซนอลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยถ้าเปรียบเทียบฟอร์มทั้งสองทีมเนี่ยสูสีกันมากครับก็ห้าเกมหลังสุดครับยังไม่มีทีมไหนที่จะพ่ายแพ้เลยและคุณครับเจอกันมาสามเกมล่าสุดครับเสมอไปสองเกมครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่อาร์เซนอลเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ครับก็เป็นฝ่ายอาร์เซนอลครับบุกมาเสมอได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับอาร์เซนอลครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ผมมองว่าน่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงแน่นอนครับส่วนหน้าแมนซิตี้ครับวันนี้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งคุณภาพทีมตอนนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากครับหน้าเป้าวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างแน่นอนครับแต่วันนี้ครับกำแพงครับเปิดแม่น้ำแมนซิตี้ครับเป็นต่อถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า และไหลไปหนึ่งช่วงตัวเลยคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบเสมอใน เก้าสิบ นาทีครับอยากให้วัดใจรองไปที่อาร์เซนอลครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลครับเต็มที่ครับอาจจะเสมอครับดีไม่ดีอาจจะมีสไปพลิกชนะได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านซังบอลีครับวันนี้เปิดบ้านด้านไลซิกครับคู่ได้มองทำเยือนไลซิกได้เลยครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มทั้งสองทีมนี้ครับต้องบอกว่าไลซิกครับดูเหนือกว่าทางด้านซังบอลีแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วนะครับ RB ไลซิกครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้ามองด้วยขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับผมยังมองว่า RB ไลซิกครับวันนี้ดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งฟอร์มเกมลีกครับพวกเขาเนี่ยยิ่งทำได้ดีครับก็ห้าเกมหลังสุดครับเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับส่วนด้านซังบอลีทีมน้องใหม่ครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ดีซะเลยครับสี่เกมล่าสุดหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึงสามเกมเลยแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้ด้านเอาบวกมาถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยถ้ามองจากเกรดบอลแล้วครับผมเชื่อว่าไลซีครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ RB ไลซิกได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านฟิออเรนติน่าครับวันนี้เปิดบ้านด้านลาซิโอครับคุณได้มองทำเยลาซิโอได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าสองทีมนี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเลยแต่ถ้ามองจาก head to head จริงๆครับคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันด้วยครับเพราะว่าเจอกันมาห้าเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่ลาซิโอครับเก็บชัยไปได้มากกว่าครับเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมเลยแล้วนะครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของด้านลาซิโอครับวันนี้ต้องบอกว่า พร้อมมากๆครับแตกต่างหน้าฟิออเรน่าครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับตัวผู้เล่นวันนี้ครับก็ยังไม่ครบครับยังมีตัวเจ็บยังมีตัวติดโทษแบนอยู่นะครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าลาซิโอครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านอาร์เซนอล RB ไลป์ซิกแล้วก็ลาซิโอครับจะให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อะไรทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนหรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอด เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ